ร้านรับเติมเกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุ้มกว่าเติมเอง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอแนะนำร้าน OverTopup มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะ ราคาถูกสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านเปิดมาอย่างยาวนาน ใครสนใจอย่าลืมเติมผ่าน OverTopup นะครับผม ฝึกการขึ้นเกมแบบเลี้ยงๆหน่อย เออ ไม่เน้นต่อบอลซะเท่าไหร่ นะไปก่อนให้เนย์มาร์ให้ได้ก่อนอันดับแรกไม่ได้ด้วย เอาแต่ได้ ได้ทุ่มนะ แล้วก็ให้ตัวที่ส่งให้ตัวให้เนย์มาร์ได้ พลิกมาก่อนนะเนย์มาร์ โอ้โหกด skill ไม่ติด มาก่อน จังหวะแรกก็ไปแล้วนะ รู้สึกเนย์มาร์ยังไม่ตื่นเท่าไหร่ ตาที่สองแล้วเนี่ย ว่ายังไงเดียบี้ โอ้โหติด ติดหัวเราก่อนนะ เขาจะใส่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เดียบี้ก็เป็นตัวยิงแรงนะ แต่ไม่รู้ร่างนี้ยิงแรงหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นร่างแบบร่างเขียวอะ พวกร่างเขียวร่างอันนั้นอะยิงแรงนะ ยิงดีเลย มงไปก่อนคาเซมิโร่สวยได้อยู่นะ แล้วก็ไปเลยครับ วิ่งได้วิ่งเลยนะ วิ่งได้แล้วเมสซี่ โอ้โห จะแหวกมาสอง อืม ไม่ได้ เมสซี่เรามีแต่ speed ต้นนะ speed ปลายๆไม่ค่อยมีละ ว่ายังไงเนย์มาร์จะมาเหมือนกันนะ บังไว้แล้วนะ เรียบร้อยนะ แต่เขาก็ยังได้อยู่ เราก็รับไปนะ จังหวะนี้ผม โอ้ย จะไม่เข้ามันนะ โอเคสวย คือจังหวะนั้นจะรอเลย ยังไงเขาก็มาแน่นอน แต่นี่เป็นของเราบ้าง เนย์มาร์ได้บอลซะด้วย มา โอ้ย ไม่ได้ เล่นยากเกินนะตะกี้ เราก็รับไปนะ ว่ายังไง รับไปก่อน มายังไง กลับไปที่เดิม ให้เนย์มาร์อีก เนย์มาร์เราก็เลี้ยงไปเหมือนเดิม รอแหวกมานะครับ มาแล้ว เขายังไม่เข้า เราวก ได้ไหม แซงไหม แซงได้อยู่นะ โอ้โห <laughs> รอเราซะแล้วนะ แม่ไม้มวยไทย นี่ เอาไปใบเหลือง แค่ใบเหลืองเอง ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะไปเล่นท่าให้เขามาใกล้ๆเราใหม่ <laughs> โอ้ย จะแซงอยู่แล้วนะ แต่จังหวะตะกี้นี่ ถ้าเขาวิ่งมาก็น่าจะแย่งได้อยู่นะ ถ้าเราไม่พลิกหนี จังหวะนี้ก็ต้องเล่นสั้นๆดูนะ จะให้เมสซี่ยิงไกลนะ เดี๋ยวจะส่งให้ไอ้ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะโดนบังหรือเปล่า ส่งกลับ โอเค ไม่โดนบัง แต่ไม่ทัด ยิง โอ้โห โก เกินไปนะ ไปได้ไหม ไปได้ไหม จังหวะนี้จะหาที่ไปครับ โอ้โห ไปไม่ได้ มาก่อนบางเนี่ยจะไปไหน มาได้บอลอีกแล้วนะ ดัมเบิลทัชโอ้ยไม่ติด ได้บอลอยู่ก็ยังจะให้เนย์มาร์เหมือนเดิม ดัมเบิลทัชหนีมา มาสองตัวว่าไง โอ้โหโดน โดนก็โดนง่ายเกินนะ ว่ายังไงครับเดบี้มาเหมือนกันนะพิว มาเหมือนกันได้แล้ว โอ้ไปไม่ได้นะ รอแทงหลุดไหมโอ้หลุดเนย์มาร์ซะด้วย พลิกมา โอ้โห อืมเอ้ย นึกว่าจะสามเหลี่ยมแล้ว จะเป็นข้างซ้ายนะเนย์มาร์แล้วก็ค่าพลังยิง ผมเอาไว้แค่แปดสิบสี่นะรวมบูทแล้ว ก็ ถ้าข้างขวานะน่าจะพอได้อยู่แต่ข้างซ้ายนี่ไม่ได้นะ มาอีกดอกเนย์มาร์แล้วก็พาไปนะ พาไปเนย์มาร์เนย์มาร์พาทัวร์ พลิกมาก็โอ้โห <laughs> แรงอ้าวโอ้ยนึกว่าจะโดนเหลืองอีกดอก ถ้าเหลืองอีกใบแดงเราก็เล่นสบายเลยดิแคนไลท์มัน แย่งดีนะมัน เล่นยาก เราก็จะเหมือนเดิมนะไม่เข็ดไม่หลาบแต่ไม่ทัด นี่มาโอ้โหไม่ได้ยิง สวยยัง แล้วก็รับไปนะโอ้โหมาเหมือนกันนะไม่รับไม่เอาโอ้โหลืม <laughs> ตอนนั้นยังวิ่งไปเอาอยู่ วันนี้เราก็รับไปนะไม่ให้เขา มาง่ายๆ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่เลย มาแล้วเปิดมามองไปได้ไหมไม่ได้สวยนี่มาดับเบิลทัชโอ้โหไปผิดฝั่ง บางกลางไว้ครับเดี๋ยวเขาก็มากลางนะ โอเค ได้เลยดอกนี้ ได้แล้ว ให้เนมาอืมไม่ไม่ได้ โอ้ยโกมาสูงเลยตะกี้ ว่ายังไงให้เนมาไหม เนมา ว่ายังไงครับ ไม่แย่งไม่แย่งโอ้โหเขาก็ ดักบอลเราโอเค โอ้ยไม่ได้อีก โอ้ย ทำอะไรกันไม่ได้เลยนะครึ่งแรก ศูนย์ประตูต่อศูนย์เลยของบอลก็ห้าสิบเก้า เกมตะกี้นี่ของบอลหกสิบนะ ลดไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็เปลี่ยนกองหน้าเลยนะ กองหน้าเน้นให้มัน วิ่งแซงกองหลังได้หน่อยแล้วก็แข็งๆสักหน่อย จะได้ใช้ความโกงในการ แข็งของมันนะ เราก็รับไปมาแล้วนี่มา มาแล้วเครื่องติดติดเออนี่ไงติด ติดเขาไป สวยติดเรามั่ง ได้ไหมได้อยู่ ได้อีก ดีแคไลท์ ติดครับสวย จะให้เนย์มาโอเค เนย์มาเราไปไม่ได้สักทีนะ มาครั้งนี้แหละ double touch ไปสวยยังแซงได้อยู่สวย ส่งโอ้โหส่งไม่ทัน เนย์มาเขาก็มาเอา ว่าไงเมสซี่โอ้โหเดบี้ โอ้โห โอ้โหมาแล้วนี่ไงติดเนย์มาเรา มารับเองเลยอะ สุดยอดเลยสวย ไปก่อนครับเนย์มามี speed วกก่อนไปไม่ได้รอวกกลับสวยครับเขาติดกลับแล้วแล้วไป ไป ไป ไปโอ้โหจะแบกสองไม่ได้ เฮ้ยดียังได้ฟาว มีช่องว่างนิดเดียวก็จะไปนะ นิดนะโอ้โหถ้าเขาไม่บังนี่เรา วิ่งแสกกลางไปอย่างสวยเลยนะ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะมันง่ายเกินไป ลิ้นจนพัน <laughs> ผ่านโค้งโอ้ยติด นึกว่าจะปั่นโค้งๆไป ว่ายังไงเดบี้จะเอ้ย จะทำเหมือนเราอ๋อโอ้โหยังได้อยู่ครับ เข้ากลางไว้ได้เห็นไหมสวยก็จะวิ่งเข้ากลางซะส่วนใหญ่ไปแล้ว เดี๋ยวบี้จะวิ่งไปยิงเองแน่นอนดอกนี้ ดอกนี้โอ้โห ยังได้อยู่ เอ้ยสวย สวย รอนะวิ่งไปก่อน speed ไป สวย เนมา double touch โอ้โห รีบยิงไปหน่อยนะน่าจะ double touch อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนี่ เข้าแน่นอนนะมั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตะกี้คิดว่าแบบเน้นรีบยิงไว้ก่อนนะ เพราะว่ายังไม่มีใครได้ยิงกันเลยนะ ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่เลย ตึงอยู่เขาก็รับไม่ได้รับเข้าพวดเข้าอะไรเลยนะ เราต้องเปลี่ยน มาเป็น Fox in the Box บ้างนะ ว่ากูโพเชอร์รู้สึกแบบ ตันๆนะยิงไม่ได้ หาช่องไม่ค่อยได้ ต้องเอา Fox in the Box มา รู้สึกจะหาบอลดีกว่านะ แต่ก็เล่นไม่ค่อยเข้ามือสักเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เน้นแทงอยู่ละ เน้นส่ง เมสซี่จังหวะนี้จะใช้ลูกสูตรนะให้เมสซี่วิ่งไปแล้วก็แทง เมสซี่ได้บอลไหมโอ้โหไม่ได้นะ ถ้าตะกี้ได้นี่วิ่งตัดในนิดนึงปั่น สวย ไป ไปโอ้ยไม่ถึง อ้าวว่ายังไงครับแล้วก็ ถอยเลยจังหวะนี้ ว่ายังไง เราก็ต่อบอลก่อน ใจเย็นนะไม่ได้รีบเข้าพวน เราก็รับไปครับสวยนี่ไง เมสซี่เอาเมสซี่มาอยู่ฝั่งนี้ได้ไงเนี่ยเป็นปีกซ้ายซะแล้ว มาแล้วไม่เป็นไรฮอยรุ่น ยังส่งโหย แข็งกับแข็งแต่เขาแข็งกว่านะ ไป เอ้าเนย์มาร์ไปอยู่ขวาแทนแล้วเอาทีเนี้ย สลับกันเฉย ไม่ได้บอกให้ทำอย่างนี้เลยนะแต่ไม่เป็นไรเมสซี่เราไปได้อยู่นะ ไปก่อน เมสซี่พลิกกลับมานะโอเคสวยหนีได้แล้ว วิ่งไป เรียบร้อย โอ้ยเมสซี่ โอ้ยฝั่งไหนก็ได้หมดนะ โอ้โห เมสซี่หัวโล้นปรับภาพต่ำสุดนะ ไปจนได้นะ ก็ถ้าอยากให้มันเลี้ยงอย่างนี้ได้เมสซี่ต้องมี speed ต้นเยอะๆนะครับประมาณสัก รวม boost ให้มันได้สักเก้าหกขึ้นไปนะเออจะแบบ โกงแบบนี้เลยเวลาแบบกระชาก พลิกแล้วมันกระชากได้นะ พลิกแล้วไม่โดนเขาเอาบอลได้เนี่ยมันต้องเน้น speed ต้น แต่ถ้าเอาไปเล่นปีกก็ต้องมี speed ปลายด้วยนะแต่ถ้าเนี่ยเน้นกลางรุกเน้น speed ต้น แต่ speed ปลายสัก แปดสามขึ้นนะ แปดห้ายิ่งดีแปดหกยิ่งดี speed ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะ ไปนะโอเคสวย โอเคครับจะหมดเวลาแล้ว หนึ่งลูกว่ายังไงเขาจะทำได้ไหมนี่ไงติดแล้วแล้ว เรียบร้อย โอ้ยกว่าจะชนะ มาได้เพราะเมสซี่เลยนะเมสซี่มันเป็นตัวที่แบบ จังหวะ สุดท้ายจังหวะ ปาฏิหาริย์มันมาได้ตลอดเลยนะ เมสซี่กับเนย์มาร์สองตัวเนี้ยที่แบบ พาให้ทีมชนะง่ายๆแบบ โกงๆด้วย นะ เดี๋ยวจะมาดูจังหวะเมสซี่ พาไปคนเดียวจนได้ยิงนะ ล็อกแรกล็อกแรกไปคนเดียวจนโอ้โหหาช่องได้ มี speed ต้นถ้าไม่มี speed ต้นตะกี้คือทำอย่างนั้นไม่ได้เลยนะ เลี้ยงไป ผ่านแค่ตัวแรกตัวสองติดแน่นอนดูเห็นไหมเห็นไหม มันหนีมาได้เลยนะเห็นไหมเขาตามมาเบียดไม่ได้เงี้ยเมสซี่นี่ ร่างนี้ทำยังไงก็ได้ให้เขาตามมาเบียดไม่ได้ เบียดไม่ได้นี่คือยิงเข้าแน่นอนนะถ้าเกิดเขาไม่ได้เบียดเราอะเห็นไหม นี่แหละคือความโกงของเมสซี่นะ โอเคก็เป็นไงบ้างนะคลิปนี้ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามเลย